ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน แต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยังถ้ายังก็เริ่มเถอะนะนั่งตามสบายวางกายให้สบายแล้วก็วางใจให้สบายไม่ต้องพนมมือ ฟังไปด้วยน้อมสำเนียก ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจมายาวๆเรื่องการหายใจเข้าออกหรือว่าอานาปานสติเราพยายามฝึกให้รู้ทุกอิริยาบถตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ ถ้าเราสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยง เราก็จะรู้อะไรดีๆเยอะอยู่ในกายของเรา ความรู้ตัวนี้แหละที่เราฝึกเราสร้างขึ้นมาจะเอาไปอบรมใจของเรา ไปสังเกตไปวิเคราะห์ใจของเรารู้การเกิดเห็นการเกิดการดับของใจเห็นการเกิดการดับของความคิดอารมณ์ว่าเราเขาเกิดอย่างไร ทำไมเขาถึงเกิดทำไมเขาถึงเป็นทาสของกิเลสทำไมเขาถึงมีความอยาก เกิดความอยากความโลภความโกรธ แต่ความหลงในถ้าคลายได้ถึงจะรู้ อะไรก็หลงความคิดใจกับอาการของความคิดหรือเรียกว่าขันธ์ห้า ซึ่งมีกายเนื้อที่นั่งอยู่นี้แหละเป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ห้าไอ้อีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนนามธรรม เราเจริญสติเข้าไปอบรมทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจทั้งความขยันหมั่นเพียร ถ้าเราฝึกเราไม่ได้ก็ ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงเราต้องฝึกตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราแนวทางนั้นมีมานาน จากกายของเราประกอบขึ้นมาด้วยอะไรบ้างทวารทั้งหกเป็นลักษณะอย่างไรหูตาจมูกลิ้นกาย ใจเป็นลักษณะอย่างไร เราต้องรู้เท่าทัน รู้จักพิจารณารู้จักแก้ไขอะไรคือโลกอะไรคือธรรมแต่เวลานี้เรายังไม่เข้าใจเราอาจจะเข้าใจอยู่ในภาพรวม ทุกคนก็ปรารถนาหาทางดับทุกข์หาทางหลุดพ้น ทุกคนก็ต้องการความสุข แสวงหาความสุข แต่จะหาถูกจุดหรือไม่เท่านั้นเองเพียงแค่ระดับความสงบความสุขระดับของสมมุติก็ยังไม่เข้าใจก็วิ่งหาตั้งแต่ความสุขภายนอกไม่เข้าไปหาภายใน สร้างภายนอกหาภายใน ทำความเข้าใจให้ ถึงจุดหมายแล้วก็ยังสมมุติให้เกิดประโยชน์ ก็ต้องพยายามกันไม่ว่าพระวายมวชี ว่าพระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องอะไร ท่านสอนหลักคำสอนของท่านหมายถึงอย่างไร ในกายของเรา ท่านสอนเรื่องชีวิตของเรา ไม่ใช่สอนเรื่องของคนอื่นสอนเรื่องชีวิตของเราทำหน้าที่ของเราให้ดี อย่าให้กิเลสมาบงการ อย่าให้ความหลงมาบงการ เรามาเจริญสติมาเจริญผู้รู้ สัตคำว่าสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเป็นลักษณะอย่างไร การเอาสติปัญญาไปใช้เป็นลักษณะอย่างไร สร้างขึ้นมาก่อนแล้วเอาไปใช้เอาไป อบรมใจของตัวเราแก้ไขใจของตัวเรา อยู่ตลอดเวลาทุกเรื่อง เรา พอช่วยกันได้อยู่ในระดับของสมมุติแต่ระดับของวิมุตติระดับของจิตใจเราก็ต้องพยายามแก้ไขตัวเรา อย่างประโยชน์ให้ตัวเราให้คนอื่นให้สถานที่ เราเกิดมาจะไปอย่างไรมาอย่างไรไม่ใช่ว่าไปปล่อยปละละเลยไม่ว่าพระว่าโยมว่าชีว่าเณร เราต้องแก้ไขอย่าไปเกียจคร้าน ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ตอนเช้าตอนเย็นก็พากันลงมาทำวัดสวดมนต์กัน อย่าไปเกียจคร้าน ให้หมู่คณะพาทำพาสวดพาท่อง แล้วก็ไปวิเคราะห์พิจารณา สำหรับหลวงพ่อแล้วก็เพียงแค่เล่าให้ฟังเท่านั้นแหละสภาพกายสภาพร่างกายมันก็เหนื่อยล้าเต็มทนแล้วแหละไม่รู้จะไปได้อีกสักกี่วัน ทั้งอดทั้งทนทั้งสารพัดอย่าง ขณะยังมีลมหายใจก็พยายามประโยชน์ให้กับพวกเธอนั่นแหละ ให้อยู่ดีมีความสุขจะพากันเกียจคร้านมีอะไรก็ช่วยกัน ช่วยกันดูแลความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อย อะไรหนักเอาเบาสู้ไม่ใช่เอาแต่งอมืองอเท้าเอาแต่เที่ยวเล่นสนุกสนาน โยนภาระไปให้คนโน้นคนนี้ เรามาแก้ไขปัญหามายังปัญหาให้เบาให้บางทั้งทางสมมุติ เราก็ยังสมมุติให้เกิดประโยชน์ทางด้านจิตใจเราก็ขัดเกลากิเลส ออกจากจิตจากใจของเรา ความสงบกายก็สงบวาจาก็สงบ ลึกลงไปใจก็ให้สงบ สงบจากการเกิดสงบจากกิเลส ใจคลายได้เมื่อไหร่ก็ เดินปัญญาทำความเข้าใจเห็นการเกิดการดับในขันธ์ห้าของตัวเรา ก็ต้องพยายามอาศัยความเพียรอาศัยการอาศัยเวลาอย่ามัวเมาเล่น สร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนกันนะ ให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจให้รู้ทุกอิริยาบถ